ติดสติ๊กคีย์ตัวคลิป
เออปึ๊บปึ๊บ โอ้หิว รู้สึกว่าวัวแถวนี้มันจะมีความสุขกับเค้กเรามากเลยนะ กระโดดเยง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 มันเค้กเราตลอดเลย
โอ้เย่เย่เย่เค้กเค้กเค้ก ก็เหยียบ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 
โอเคออยโยนฟินเข้ามาในบ้านเราหน่อย
ไม่
แน่ นา
เอาชุดนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอาให้
ออยขุดตรงไหนโอเคหน้าบ้านเดี๋ยวนะ ย้อนมาพอละพอละ
เจ็ดอัน
พอละพอละพอละเป๊ะเลยเป๊ะเลย โอเค โอเคแล้วก็อย่างนี้ได้ธนูฟึบได้หกสิบสี่กับอีกสี่สิบเจ็ด ไปทำธนูแป๊บนะอืม หนึ่งสอง ธนูทำไงอะ
อ้าว
โอเค คือ อืมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็กรึบกรึบกรึบเออได้แล้วโอเคไป enchant แป๊บ อ๋อจะเอาไก่ก็ได้นะ
เอา
อืม ขนมปังแป๊บ
ไม่
อืมเราเอา
ปัง
โอเคเราพร้อมไปเจอกันที่ enchant นะเจอหน้าประตู Nether นะถ้าพร้อมแล้ว ดูวัวมันออย เฮ้ย ออยได้ยินเราได้ยินเสียงซอมบี้นะ
ตามมั้ง
นี่ไงอยู่ใน ออยวัวมันเล่นแทมโปลีนเนี่ยนะแป๊บนึงนะซอมบี้อยู่ในเนี่ย อุ้ย
โปลีนเหรอไม่มีแล้วเราเพิ่ง
ก็วัวกระโดดยิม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 ออยกินแทมโปลีนเราไปอันหนึ่งอ่ะ <laughs> กินกินได้อันนี้อันนี้คือเค้กทำเล่นนะฮะ อืม ออย
เหมือนเดิม
สูตรสูตรว่าไง
แต่ปาดชายเย่ไม่ได้เทเทนะ
ออย generate สูตรใหม่เร็วๆเลยสูตรการ enchant เร็วสุ่มเลยเร็ว
เอาไม่ต้องหมุนรอบแล้วฮะ
ต้องทำอะไร
ก็แค่วางๆเข้าๆนะฮะเอาสัก เก้ารอบเป็นการก้าวหน้าในชีวิต
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากดเลยนะ
ก็ก่อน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 นั่นก็คือต้องต้องเอาปักทอดไม่ได้ลืมไปโอเคกดเลย
จะดูแล้วนะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวดิ
ขอแสดงความยินดีด้วยเป็นอะไรที่แย่มาก <laughs> ไป ลุย
ต้องใส่ต้องเดินใช้สุดเดิมฮะต้องเดินสามรอบก่อน
มันคือมันอันเนี้ยอันนี้อันเนี้ยมันเหมาะสำหรับออย unbreaking คือมันทน
ส่งมา
ไม่ต้องอย่าออยตายเยอะอยู่อย่า
ไม่เยอะก็แค่ลงลาวาเฉยเออลาวามันร้อนดี
อืมไป ปากกาโฮมาเต็มเลย เราเอาออยออกไปก่อน ออยออกไปก่อน ไปไปเลย ข้างหลังอู้หลบ
ตาเลยนี่
อุ้ยท็อตหลุดเลย
เต็มหัวเลยอู้ยช่วยด้วยเฮลมี
อุ้ยเฉียว เฉียว แมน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 
จะลงขึ้น
อ้าว
พื้นที่มันไกลขึ้น
ไปวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้มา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  ยิงแป๊บยิงแป๊บเออ โฮอยู่ไหนพี่โฮ ฮึบ
อุ้ย อุ้ย
โอ้
ส่
งกลับไปด้วยเย้
ยอด
อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน แป๊บหนึ่ง
เกิดลงทางไหนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เต็ม
อ่าลงด้านนี้อ่ะลงลงลงขุดข้ามบันไดลง มันลงได้หรือเปล่า
ได้อยู่มั้ง
อ่ะค่อยๆลงไปก็ได้เงี้ยอ่ะ พี่โฮอยู่ไหน อ่าไม่รู้อ่ะลงตาม ออยวางบันไดออยอยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่สี่สิบแปด
อ้าว
ข้างล่างแล้วอ่ะ
ชิบเป่งแล้วออยลงไปทางไหนเนี่ย
กระโดดออกมาเลย
โอ้
ไม่ได้กะว่าจะขึ้นไปเลย
ไม่ทำทางแบบเผื่อขากลับเลยเหรอ
ไอ้ขากลับไม่รู้จัก
อุ้ยอู้อู้อู้ ออยบอกอะไรคือทางกลับ ออยเห็นเราไหมเนี่ย ออยเห็นเราไหมเนี่ยฮัลโหล
ขุดขึ้นไปแป๊บนึง
ไม่ต้องขุดแล้ว ไม่รู้ออยอยู่ไหนวะหาหาแป๊บ
เออแหละ ก็อยู่ไหนกันเนี่ย
แป๊บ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 ถ้าเราทำทางถ้าเราเจอทางลงที่ดีแล้วเดี๋ยวเราบอก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเกือบละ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 เกือบว่ามัน
ก็ขุดอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ มันไม่ใช่ทางที่ดีเท่าไหร่ โอเคเราว่าเราเจอทางที่ดีแล้วแป๊บหนึ่ง กำลังทำทางกำลังทำทางให้กำลังทำทาง
เดี๋ยวปากกระโฮมากเลย
เออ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 
ยืนโดดเดี่ยวเปรียวๆทำกรรมลาวาและฝูงพิกซอมบี้
ชวนมันคุยไปก่อน
เฮ้ยออนเย่ อันมยองมันเซโย ได้ข่าวในพวกเกาหลีได้อะ ไอ้บุกเกาหลี เออ
อร่อยอะดิ
เออเก่งไว้พูดคนเดียวได้ด้วย ก็อยู่ใส่เนี่ย
กำลังแป๊บนึงกำลังกำลังทำทำเครื่องหมาย mark อยู่ ว่ามันตรงไหน
ทำเครื่องหมายเฟซบุ๊กอ่ะดีดีดี
ใช่ใช่มาเซคันเบิร์ดใช่ โอ้ เดี๋ยว มันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวบักโฮแล้ว
เอิ่ม อ๋อม
พักเจอเกอร์แล้ว
เจอป่ะ เจอเรายังอยู่ไหน
อันตายมา
เฮ้ยโฮโฮไหน ออยอยู่ไหน แล้วกระท่อมอยู่ไหนกระท่อมเราอยู่นั่นออยอยู่ไหนเดินมาหาเราเลย
ใช่เลยเดินไปมาหนึ่งขุดแบบ
ยิงโฮแป๊บยิงโฮแป๊บยิงโฮแป๊บโฮมานี่ โฮมานี่โฮ โฮ รู้สึกมีแมกมาสลามมาหาเราออย ครับ ฆ่าหน่อยฆ่าเออฆ่าแมกมาสลามหน่อย ระวังสโน โอเคออนมาหาเราปะ มาจากตอนแรกเรามาลงตรงด้านนี้ก่อน เนี่ยเดินลงตรงด้านเนะ เนะเนะมาตรงนี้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  แล้วก็ มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ปักถอดแป๊บ ตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวซ้าย ถอยไปไหนก็ได้ เออ เออปึ๊บเออกรึบกรึบกรึบ
ลงไปเลย
อืมเนี่ยแหละคือทางกลับจำไม่ได้แล้วกัน จำไม่ได้หรอก <laughs> โอเค
ก็ไปพิกัดที่
นี่ไงนี่คือทางที่เรามาเนี่ยเออเนี่ย นี่เนี่ยเราว่าเราขุดขึ้นแถวๆตรง นี่ไงออยนี่ไงเราขุดขึ้นตรงนี้เนี่ยเออ เนี่ยตอนที่ตอนที่เรามีปัญหา มันมันไปโผล่ตรงไหนเนี่ย ขอเวลาแป๊บ เนี่ยเดี๋ยวใช้ทางตัวนี้เอาอะง่ายกว่า
ขึ้นไม่ใช่อ่ะ
เออขึ้น แล้วก็รู้สึกมาโผล่ตรงไหนสักที่ปล่อยมันไปกลับเข้ารูเดิมทำเครื่องหมาย mark เนี่ยปักท็อตมันเยอะๆเนี่ย จะได้เห็น อ่าค่ะฮะฮะ หืม ทำไมติดหัวเหรอ
ใช่
โอเคต่อไปเปิดโหมดพิกัดแป๊บ พิกัดโอเคไปเลยเดินไปที่สามสองศูนย์ ข้างหน้านู่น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 ไปไหนไปไหนไปไหน
ตัวนี้ติดลบนะอ๋อโอเคทางนี้แหละ จึ๊บ
กรึบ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 กิบกบ อ่าเจอละทางคอมโบโตเรากรึบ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  คือมันอาจจะมีใกล้กว่านี้แต่ตอนนี้เราไม่เจอเราเจอใกล้สุดคือแค่นี้เออก็ไป มันก็มีใกล้มีไกลบ้างแหละมันก็สุ่มกันไป
ทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ
อย่างน้อยทางมันก็มันก็ปฏิดประต่อได้หมดมันก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมากอ่ะอุ้ยเกือบละ เกือบละสามวิ่งไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สามร้อยยี่สิบ แป๊บเดียว ปักท็อตตามทางมันก็ได้ เอ๊ะ มีเสียง
มีเสียงน้องโฮฮะ
วางเป็นระยะ ทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน ไม่ใช่ กินแป๊บกินแป๊บหิวหิวหิว โอเคสามร้อยยี่สิบมาด้านนี้ คึบ เป็นไงเจอ
ไปไหนอ่ะ
มันจะอยู่ข้าง
อ๋อ
มาด้านนี้มาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ได้ถึงละถึงละ ตรงนี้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 จำได้ละจำได้ละ คึบ นี่ ตรงเนี้ยเห็นยัง
ยัง
อยู่ข้างหน้านู่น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 
ไม่โหลด
หืม แล้วออยหันออยหันไปด้านไหนเนี่ย
ไปนึงก็ อันนั้นก็ ปีเตอร์
ปีเตอร์
เจอไปละมา
โอเค ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้นเห็นปะ
ไม่โหลดอ่ะ
ด้านนู้นเหรอไม่โหลดเหรอ
ไม่โหลดอ๋อเราปรับน้อยลง
ไม่โหลด อ๋อโอเคเดินเดินเลาะมา
ลืม
โอเค ต้องหาทางเข้าอ่ะถ้าเข้าไม่ได้ก็ต่อไปเลย
บนนั่นเหรอ
อ่าฮะต้องขึ้น ไปตรงนั้นอ่ะเออ จะไปยังไง เลาะไปแล้วกัน
เสียงอะไรสักอย่าง
เสียงอะไร
เดี๋ยว
เสียงอะไรล่ะ
เอา ซอมบี้ไปดู
หืมพิกซอมบี้ จะต่อบล็อกไปเลยปะล่ะ ต่อทางตรงไปเลยปะล่ะอ่ะขุดขึ้น
เดี๋ยวพอปะ
หืม
เดี๋ยวพอปะล่ะ
พอมั้ง ขุด
บล็อกกันเรามีนิดเดียวเอง
ขุดขึ้นแป๊บขุดขึ้นแป๊บ ขอ Nether wart หน่อยเถอะวันนี้จริงๆแล้วก็แท่งแท่ง แท่งแท่งไฟหนึ่งอัน อืม กึบโอ้ กึบกึบกึบ กึบกึบกึบ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ด้านขวา ขวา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 ทำไมมันมันไม่เจออะไรเลยนี่เราขึ้นมาสูงเกินหรือเปล่าเนี่ยเจอละ ตรวจสอบแป๊บ
ได้ยินเสียงน้องโฮเมื่อกี้นะ
ขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อย ได้ยินเสียงโฮเหมือนกัน โฮ บิโฮ คาซูมิโฮ คาซูมิเฮา คาซูมิเฮาที่ออยอ่าน <laughs> ทุเรศมาก
ยังจำได้อยู่เลย
คาซูมิเฮา
เมียวเมียว
จริงๆในนรกนี่ไม่ต้องปักไฟมันก็สว่างนะ
ได้อยู่
อ่ะแบบมาด้านนี้
ประมาณนี้ป่ะ
ต่อไปเลยแล้วกัน หืม
เอ๊
อยู่ไหน ออยมองหามองหาพี่โฮดิ พี่โฮอยู่ไหน พี่โฮอยู่ไหน
โตนะ ถ้าเราผลักมันตกลาวามันจะแค้นเราปะ
ไม่ไม่แค้นไม่แค้นแต่มันก็ไม่ตายออยดูพี่โฮให้หน่อยนะยิงมามันใกล้จริงมาแล้วบอกเราด้วย
อีกเนี่ย
เจอไหม เจอไหมเจอมันไหม ยังไม่เจอใช่ไหม
ยัง
กำลังต่อทางอยู่เจอแล้วรีบบอกอ่ะเราจะได้รีบไปสังหารมันก่อนที่มันจะสังหารเรา
เจอแต่ไอ้ส้มๆทองๆนู่นน่ะจริงๆนู่น
เฮ้ยไหน โอ้ my god ไอ้นั่นแหละมันก็จะยิงมาเหมือนกันออยเห็นเห็นมันใกล้ยิงเมื่อไหร่ก็บอกด้วยแล้วกัน
ทางขวา
ว่าไปว่ามาแล้วก็ยิงมันเลยดิ
อ๋อมันก็ยิงเกอร์กลับสิ
เออว่ะ
ยิงเป่งแล้วเกอร์ จึ๊บ สูงอีก สูงเกิน สูงเกิน เรียบร้อยโดนแล้วโอ้เกอร์เกิดเต็มเลย
มีทั้งสามตัวเนี่ย
โอ้แบบ
โอ้ยโอ้ย
ไม่ต้องแค่นี้หรอก
ออยมาเร็ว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  มาเร็ว ลงมาเลย
อุ้ยเจ็บเหลือเกิน
ทำทางแป๊บโอ้ เฟล กึบกึบกึบ อีกชุดหนึ่งกึบ ข้างหลังมันเดินไม่ได้ไหมเนี่ยได้ ฮะ โอเค ตักทอดท่าหน่อยอ่าไป โอ้ย ไปไปไปยิงตัวไฟกันไปไปฆ่าอ้าว เป็นไงร้อนแรง โอ้
อุ้ยฟันกันเองเกอร์จะตายไหมน่ะ
ไม่
อุ้ยตกลาวาอุ้ยตาย เองและชีวิตฉัน ของตกไปหมดเลย
สู้ๆเอาออยเอาไงก็ได้ เดี๋ยวเราเอาแท่งไฟไปฝากแล้วกัน ว้าว bye bye
ไม่รอดอ่ะ
เออเด็นะฮะ
เลยฮะ
เจอ
เฟลเลยฮะ
โอเคฮะ fail นะฮะคลิปนี้ เดี๋ยวต้องไปเตรียมอุปกรณ์กันมาใหม่
เตรียมอุปกรณ์กันไฟฮะ
ใช่ต้องหาอุปกรณ์กันไฟมาใหม่ฮะตอนนี้เราก็อย่าไปยุ่งแถวนั้นของเราก็จะอยู่ตรงนั้นต่อไป นะครับโอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมฮะคลิปตะลุย Nether เดี๋ยวภายภาคหน้าค่อยไปแก้มือกับไอ้เจ้านั่นใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกแล้ว
สี่คูณร้อยดอก